อ่ะ
สวัสดีครับทุกคน วันนี้เราจะมากินตำกุ้งแบบไม่เผ็ดนะครับทุกคน
อืม
ต่อเราจะไปกินกันเลยครับอันนี้อ่ะ
อ่ะกินเลยลูก
เอา
ไม่ต้องไม่ต้องอายไม่ต้องเขิน
เอาตรงนี้เหรอ
เออ หัดกินครั้งแรก <laughs> เป็นไง บอกเขาสิเป็นไง
นึ่งบ้าง รู้ว่าเพื่อนเพื่อนครูว่ามันแซ่บมากเลยอ่ะ
<laughs> นี่นาทีไปทั่วเดี๋ยวโดนกล้องล้มเอากิน เอาชี้เคี้ยวดังจังอ่ะ โอ้ยชี้โอ้ยชี้ทำไม่ผ่านแน่เลยไม่เก่งเหมือนแม่เรียมเลยอะ
อืมยังถ่ายไม่ได้อ่ะ
ฮะ
อืมถ่ายไม่ได้
เอาหนูก็ต้องหัดคนเราต้องมีประสบการณ์ต้องหัดเอากินกินผักบ้างดิลูก ผักมีอะไรบ้างอะ
มีวิตามิน
<laughs> ผักอันนี้คืออะไรว่า เออ
ผักมะกรูด มะกรูดเหรอ
โอชิบอกดีว่าโอชิกี่ขวบแล้ว โอชิ
อันนี้อันนี้ยี่สิบขวบแล้ว
โอชิห้าขวบแล้วโอชิยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะอย่าถือสาวชี้ เอา กินดิ ทำให้มันแซ่บๆหน่อยดิโอ้โหโอชิไม่ได้ครึ่งแม่เหลี่ยมเลยเอา
แซ่บมากเลยครับทุกคน
เอาเอากินกินผักด้วยกินเส้นมะกอด้วยดิ
หนูกินผักไม่ได้
เอาไม่เป็นไรกินกุ้งไป
กินตรงนี้
แล้วโอชิก็อยากจะถ่ายอันนั้นคืออะไร อ่ะ
น้ำมันแครอท
อ่ะ เอากิน
ไหนหนูหาแครอทอันที่มันไม่เจอ เดี๋ยวหักก็ลากมันก่อนนะ เผื่อมันจะไม่เผ็ด
มันไม่เผ็ดหรอกมันไม่มีแครอทอะไรเผ็ดหรอก อ่ะกิน บอกดีว่าเพราะอะไร
ไม่ชอบกินผัก
อยากกินผัก เออเก่งมาก <laughs> อย่า กิน เอากินกุ้งไม่ต้องกินแล้วผักอ่ะชิกินกุ้งเลย อ่ะกินกุ้ง
เดี๋ยวเราจะกินอีกรอบหนึ่งเพราะว่ามันมันไม่อร่อยหมด
อะไรคือไม่อร่อย ผักอ่ะอืมไม่ต้องกินผักกินกินส้มตำไปเลยก็ได้ โอ้โหชี้เคี้ยวดังอ่ะ <laughs> เออนั่นแหละ เอาเราก็ชวนพี่พี่ป้าป้า นันนะคุยมั่งดิ
พี่พี่ป้าป้า นะนะ เพราะว่ามันคือว่ามันแซ่บมากเลยอะทุกคน
<laughs> ทำดีๆชี้
มันติดมือ
เอากินเส้นมะกองบ้างดิพี่หลังไม่เอาแล้วไม่ต้องถ่ายแล้วไม่
ไหนแม่ไหนอ่ะ นี่เหรอ
เออ
จับเลยกว่า
เออทำให้มันแบบทำมัดทำแมงหน่อยดิ ยัด เออหนูไม่ไปดูคลิปคนที่เขาเป็นเด็กกันบ้างอ่ะอย่าเช็ดอย่าเช็ดตัวด้วยน้ำปลาร้ามันเหม็นเช็ดทิชชู่อ่ะ อืมแล้วก็กินกุ้ง มองกล้องไม่ต้องสนใจคนรอบนอกอืม อืมเออแล้วก็กินกุ้ง ทำให้มันเก่งๆ เป็นไง
เผ็ดเผ็ดนะ
เออ เผ็ดๆหน่อยแล้วก็รสชาติเป็นไงบอกรสชาติดิ
อร่อย
แล้วมันมีความยังไงมั่งอะ
แซ่บ
แค่นี้ โยชิพูดได้แค่นี้เหรอ แล้วไงต่อ โอชิติดเคี้ยวดังนะคะทุกคนเคี้ยวดังมากบอกก็ไม่ฟัง บอกเดี๋ยววันนี้วันนี้โอชิตัดผมใหม่ด้วย
ทุกคนมาเยอะกินจับผมใหม่ด้วย
อืม อืม ติดเล่นละ
แล้ว
เออเดี๋ยวทีหลังก็จะไม่ให้ถ่ายอีกถ้าเป็นนิสัยแบบนี้ จิ้มน้ำปลาร้ามั่ง
ไหนอะ
น่ะน้ำดำๆอ่ะ
เนี่ย
อืมเออแล้วกิน โอชิไม่เคยถ่ายคลิปกับเรียมนะเขาที่แบบ จะกินอะไรเงี้ยแต่ว่าชอบอยากถ่ายเห็นเห็นเรียมถ่ายอยากถ่ายอะไรเงี้ยแต่ว่าเหมือนแบบก็เรียมก็ไม่เคยได้หัดสักทีนะว่า ไม่ค่อยได้ลิ้มรสน้ำปลาร้าไง ก็พอได้กินแล้วก็อาจจะแบบไม่ค่อยชอบอะไรเงี้ย อ่ะพอเอาเปลี่ยนตัวแล้วลูกเอาวางไว้เอาหางวางไว้แล้วเปลี่ยนตัวใหม่ อย่าปัดปัดทำไม อืมนั่นแหละ เออหูจับกุ้งก็คือคือมาก กินเลยลูก กินเลยลูก อืม เป็นไร
มันมันแซ่บขึ้นเนี่ย
มันแซ่บเกิน อืมอืมอืม โอ้โหฟังเสียงกัดกุ้งโคตรได้อ่ะ เออนี่แหละนี่แหละเคี้ยวแบบนี้แหละไม่ค่อยดัง อืมแต่ว่าสงสารอะเพราะว่าฟันไม่มีอะเนาะ
อือฮึ
<laughs> ฟันโอชิไม่มีอย่าถือสาโอชิบอก
มันอยู่สาวหนูนะ
อืม กินเลยลูก
สาวหนูชื่อว่าไอไอฟอร์ด
ฮะ
สาวหนูชื่อว่าไอฟอร์ด
อืม กินลูกกินเลย
ครับอันไหนที่หนูเอาวางไว้อะ
หนูกินได้เหรอ
ไม่ได้
อ๋อไม่ต้องกินทั้งนั้นอะ กินกุ้งไป แต่โอชิชอบกินปูด้วยเนาะ เดี๋ยววันหลังซื้อปูมั่ง วันนี้แบบเซิร์ฟเซิร์ฟไปก่อนเนาะ มองกล้องแล้วก็พูดกับ ยิ้มเข้าไว้อะไรเงี้ย อ่ะ แต่เชื่อกินได้อยู่นะ
มา
ก็กินได้อยู่อ่ะ ไม่เลยว่า เป็นไร ตีนอยู่เฉยๆ
<laughs> แม่ใช่
จะไปถีบกล้อง
แม่ชอบด่าทุกคนเพราะว่าแม่ชอบด่าหนูมาก
<laughs> ไม่ได้ด่าแล้วทุกคนก็ไม่ใช่ดื้อมากบอกตรงๆเลยแบบ จับปูใส่กระด้งจริงๆ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อย่าปึ๊บ
<laughs> อ่ะกินกินกิน จะไปไปเดี๋ยวแม่เรียมจะได้ถ่ายต่อ ขอร้องให้เรียมทำให้หน่อยอยากถ่ายคลิปเรียมอ่ะเรียมก็จัดให้หน่อยนึง แต่ดูดิเส้นมะกอกไม่กิน แต่โอชิต้องเก่งกว่านี้นะ
ครับ
ไม่งั้นแม่เรียมจะให้โอชิถ่าย ถ้าโอชิทำได้แล้วมีคนชอบ เนี้ย เราก็จะให้โอชิมาถ่าย ให้เขาดู แต่โอชิเป็นเด็กผู้ชายโอชิอาจจะไม่น่ารัก
ผู้หญิงอะ
ผู้หญิงน่ารัก เพราะผู้หญิงแบบบอกฟัง ไม่ดื้อ คือไม่ได้เหมือนโอชิอันเนี้ย โอชิเหมือนแบบ อยู่ไม่สุขเลย
น้ำให้หน่อยหิว
อืม โอ้ย อิ่มแล้วมั้ง ชีไม่พูดกับกล้องมั่งเลยอะ
หนูไม่รู้วิธีพูดอะ
เอาหนูต้องแบบนึกถึงว่าหน้ากล้องนะคือท่านผู้ชม คนที่เขาดูเราอย่างเงี้ย เหมือนเราคุยกับ อ่ะ คุยกับกล้องอะ คุยไป คือ คือ คือกล้องอะคือเป็นคนที่เราถ่าย ถ่ายทอดความรู้สึกไปให้เขาดูว่าเป็นยังไง
ครับครับ
อืม อ่ะ พูด
แป๊บนึงแป๊บนึงมันหนึ่งอะเปลือกมันอะ
อืม อืม นั่งดีๆขา เดี๋ยวโดนกล้อง อืม
สวัสดีครับทุกคน เหมือนเดิม
เราต้องฝึกกันอีกเยอะ โอชิต้องดูคลิป ถ้าโอชิอยากจะถ่ายคลิป โอชิต้องดูคลิปกินเยอะนะ
แม่ดูให้แม่เอาเปิดให้ดูหน่อยได้ไหม
ไม่ได้ หมายถึงว่าหลังจากจบคลิปไปแล้วโอชิจะต้องไปดูคลิปที่เด็กรุ่นโอชิอ่ะ หรือว่ารุ่นพี่กว่าโอชิอ่ะ กินเขากินกันยังไง เออ เขากินกันยังไง เขาพูดกันยังไง โอชิก็จะได้ทำได้ อืม พอยังอ่ะ อิ่มยัง
แต่ไม่พออร่อย
อะไรอ่ะ เอาเปลี่ยนเอาจ้วงเลยลูก แต่ว่ามือโอชิน่ารักเลยนะ มือแบบป้อมๆ สั้นๆ นิ้วอ้วน
หืม
ๆ นิ้วอ้วนๆ
อยู่อ้วนๆนะมันตัว
บอกดิ
แม่จะเอา แล้วแม่จะเอามือจับเข่าทำเพื่ออะไร
ไอ้แชะ <laughs>
<laughs>
ก็ชี้จะโดนตะขาบกล้องอะ เอากินแบบกินให้อร่อยกินให้เร็วๆ
อืมอร่อย อร่อย
ถ่ายคลิปนี้เป็นคลิปสุดท้ายเพราะไม่ถ่ายแล้ว ตั้งใจ
อะไร
ไม่ได้บังคับเลยนะอุชิขอร้องอย่างนั้นอะแล้วอุชิก็ไม่ตั้งใจอย่างเงี้ยไม่งั้นก็หมดกำลังใจละ
แกะเนี่ย
ไม่ต้องแกะไม่ต้องแกะ
ไม่เราจะ
อุ้ย เออกินได้หมดเลย กินเลยกินได้
หามกินได้ไหม
แกะออก ไหน อืมกินเลย กินให้อ้ำหมดคำแล้วเราจะจบคลิปละ เราจะไปละ
พอ
พอ
พอแล้ว
อืม
กุ้งมีไหม
ไม่มีแล้วหมดแล้วอ่ะ เคี้ยวให้หมดปากแล้วเราจะจบคลิป อืม อืมอืมจบคลิป
อืม
เร็วๆ
น้ำยังไม่ได้เหรอ
อืม
มาแล้ว
อ่ะงั้นจบคลิป
ทุกคนขอตัวลาไปก่อนนะคะบ๊ายบาย
แค่นี้
กลับบ้าน กลับบ้านกลับช่อง